ในการทำคลิปเนี่ยเราไม่ใช่มืออาชีพที่จะคิดคอนเทนต์ว่าโอ้เดี๋ยวสักพักเราจะคุยเรื่องนี้นะ สักพักเราจะไปพูดเรื่องนี้นะ สักพักเราจะไปเรื่องนั้นนะ เพราะว่าช่องเรามันเล็กแฟนคลับไม่มี ก็ขนาด ตัวเองยังไม่อยากดูช่องตัวเองอ่ะ
โอ้ก็ทำแล้วใครจะไปดู เออ
เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวว่าไปสำนักว่าได้กิ๊กก๊อกไปนหมู่ว่ามีช่อง YouTube นะ อย่างน้อยมันก็ยังโชคดีที่ทำช่อง YouTube ยังมีพอมีคนติดตามนะถึงจะสร้างรายได้ไม่ได้ก็ช่างมัน โชคยังดีอยู่ที่มีคนติดตาม เขาบุคคลนี้นะ อีก11คนก็ 1,300 แล้วนะ
<laughs> เอาแล้วเลย ครับ ขาดอย่างเดียวตัวขาดชั่วโมงคนดูด้วยนี่เลย
ไม่ก่อนว่าแต่ก่อนก็ทุ่มเทนะเฮียแจ้งมันบอกว่าอุ้ยชั่วโมงง่ายนิดเดียวพี่
ชั่วโมงไม่ง่ายนะที่วันนี้
เอาตะปูสอง
บูอะไรอ่ะสองจอยบ่
สอง
สองจอยหรือสองวัน
โอ้ถึงเลย
ใส่เลยขนาดยังคอยมาสั่งทีเดียวก็ได้ เอาตะปูได้ก็เอาเลยครับ เฮียแจ็คบอกว่าคนติดตามเนี่ยมันยาก ชั่วโมงนี่มันง่าย
แต่ทุกวันนี้ลุงเอกเป็นยังไง
โอ้โห พี่ว่าคนติดตามง่ายกว่า 1,000 คนง่ายนะ เจอคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยกดติดตามให้หน่อยอะไรประมาณนี้ เห็นพอคนนั้นคนนี้เอ้ยก็กดติดตามให้แน่ไม่ต้องกดกระดิ่งเด้อกดติดตามซื้ออะไรประมาณนี้ โอกาสถึง1,000 คนมันก็ง่ายใช่ไหมล่ะ อย่างต่ำเราก็รู้จักคนเป็นพันคนอยู่แล้ว
คน
ใช่ไหมล่ะ เฉพาะในครอบครัวเราก็เป็นร้อยแล้วเนี่ย100-200แล้วในเพื่อนฝูงอะไรอย่าง 1,000 คนมันก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก่อนก็มองว่าเป็นเรื่องยาก ถ้าให้พี่ทำสัก 2,000 คนแล้วผ่านเป็นเน็ตไอดอลนั่น พี่ก็ทำได้อยู่นะ 2,000 คนคิดว่านะสำหรับคนที่ไม่มีชื่อเสียงอย่างเรานะ
อืม
สั่งก่อน
นั่นแหละ
มืดแน่บ่เห็น
อ๋อยกกระทังออกมาเลยดิ
มืดแน่
อ่ะ ส่วนที่นี่โทรศัพท์ก็มีการแบ่งครึ่งหน้าจอ
อืม มีแบบกล้องหน้ากล้องหลังอืม
ถ่ายวิดีโอคู่ 30 บาท โอ้ยทอน10 บาทดีกว่า 5 15 บาท
สามบ่
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ละ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่